ย้อนชมความเดือด บัวขาว จัดหนัก คิมูระ กองคาเวทีก่อนจบไฟต์มีดราม่าแรง คลิปถือเป็นไฟต์ที่ได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมากสำหรับดำ .com บัวขาวบัญชาเมฆยอดนักชกขวัญใจชาวไทย ที่เจอกับมิโนรุฟิลิป คิมูระนักคิกบ็อกซิ่งชาวบราซิล ในศึกริซิงอินโคเบเมื่อเดือนมีนาคมปีที่ผ่านมาโดยไฟต์ดังกล่าวตำนานมวยไทยเป็นฝ่ายปิดเกมเอาชนะน็อกคู่ไปได้แบบสวยงามด้วยหมัด 1-2 ส่งลงไปกองให้กรรมการยุติการชกไปในยกที่ 2 ของการแข่งขัน แน่นอนหลังการชกชาวญี่ปุ่นออกมาชื่นชมบัวขาวบัญชาเมฆเป็นจำนวนมาก เนื่องจากแม้จะอายุเข้าสู่วัย 41 ปี ในตอนนั้นแต่ยังรักษาสภาพร่างกายและความฟิตได้เป็นอย่างดี แถมในเวลาต่อมาช่วงเดือนกันยายนปีเดียวกันฝ่ายจัดการแข่งขันได้ประกาศว่ามิโนรุฟิลิปคิมูระยอดนักสู้ลูกครึ่งเชื้อสายบราซิลญี่ปุ่นถูกตรวจพบว่าแอบใช้สารกระตุ้นต้องห้ามของวอเดอร์องค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามโลก ซึ่งทำให้การชกก่อนหน้าที่เจ้าตัวสามารถเอาชนะคู่แข่ง2ไฟต์ถูกปรับเป็นไม่มีการตัดสินหลังผลตรวจออกมาเป็นบวกส่วนในไฟต์ที่แพ้ให้กับบัวขาวไม่ได้สุ่มตรวจเนื่องจากตกเป็นฝ่ายแพ้น็อก นอกจากนี้ตัวของนักสู้แซมบ้าวัย 31 ปีออกมายอมรับว่ามีการใช้เคลนบูเทอรอนและสเตียรอยด์จริงก่อนถูกแบนห้ามยุ่งเกี่ยวกับการแข่งขันเป็นระยะเวลา 6 เดือนผมใช้ตอนกำลังลดน้ำหนักเพราะอยู่ในช่วงที่ลดน้ำหนักไม่ได้เลยไม่มีเม็ดยาใดที่จะทำให้คุณแข็งแรงขึ้นได้เพียงแค่ทานมันแต่ว่ามันช่วยเพิ่มอัตราเผาผลาญของฉัน ทำให้ฉันสามารถออกกำลังกายเมื่อไรก็ได้ที่ต้องการ และทำให้ฉันสามารถฝึกซ้อมได้มาก อย่างไรก็ตามมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำ ซึ่งผมยอมรับผิดและสัญญาว่าจะไม่ข้องเกี่ยวกับมันอีก มิโนรุฟิลิปคิมูระกล่าวในงานแถลงข่าว